ผมสวัสดีพี่น้องปอไปด้วยผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น HT21 ตัวเก่าครับผมนะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก่านะครับผมนะ รุ่นบลูทูธ 5.0 นะผมนะ ตัวนี้แต่ว่าเสียงดีมากๆเลยครับผมเนาะนะครับ ตัวที่โมนะครับผมแต่ว่าลูกค้าสามารถส่งมาโมได้ครับผมนะ ตัวนี้นะครับ หรือว่าอาการเบสเวลาเร่งไม่ใช่เสียงกลางเร่งแล้วตัดนะผมนะเร่งแบบตัดฟุดฟุดก็สามารถส่งมาแก้ได้ครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเบสเสียงกลางเบาหรือก็เสียงกลางอันนี้ก็สามารถส่งมาได้ครับผมเนาะนะครับ ส่วนมากจะเสียงกลางเบาเนาะแบบรุ่นแรกๆเลยครับผมนะ แต่ว่าตัวนี้ได้แก้แล้วผมนะได้แก้เรียบร้อยแล้วนะผมก็เสียงกลางแบบจ๋าๆเลยนะพี่นะ อันนี้เบสเดี๋ยวผมประมาณนี้แล้วก็เบสนิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงแหลมสุด อันนี้สุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลดเสียงแหลมลงหน่อยนึงเพื่อการ test นะโอเค เป็นไงบ้างครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น HT21 ธรรมดาครับผมนะ ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยครับผมนะ ก็สามารถส่งมาโมได้ตัวนี้นะครับ เสียงแหลมแบบใสๆ เสียงกลางแบบใสๆครับผมนะครับ สามารถส่งมาโมได้ครับตัวนี้นะ ผมรับอยู่นะครับ แต่ว่าห้ามอย่าให้แกะกาวมาหมดนะครับผม เพราะว่ากาวถ้ามีกาวผมก็ไม่ได้รับโมนะครับผมนะ มันแกะยากครับผมนะครับ เวลาแกะออกมามันจะอะไรอาจจะหลุดได้นะผมเนาะ ประมาณนี้โอเคครับ สวัสดีครับผม